สำหรับการแข่งขันในรอบชิงชนะเลิศเราต้องการวัดทักษะการทำอาหารของคุณโดยเราจะแบ่งออกเป็น4รอบ อย่าลืมนะครับ4รอบ
4รอบ
ซึ่งในแต่ละรอบ1คนที่ทำพลาดมากที่สุด จะต้องออกจากการแข่งขัน
การแข่งขันทั้งหมด4รอบถ้าคุณหลุดสมาธิไปเพียงแค่ครั้งเดียวคุณอาจจะต้องกลับบ้านเลย
เราสู้มาขนาดนี้แล้วอ่ะมันไม่มีใครอยากตกบันไดขั้นแรกแน่นอน
ความเข้มข้นระดับรอบชิงจริงๆทุกครั้งไม่มีโอกาสพลาดทุกจานต้องดีเสมอต้นเสมอปลายถึงจะมีโอกาสได้คว้าแชมป์
หนึ่งในคุณสมบัติที่ดีของแชมป์ MasterChef The Professionals ก็คือการจัดการเรื่องเวลา วันนี้พวกคุณจะต้องพิสูจน์ตัวเองโดยที่เราได้เตรียมวัตถุดิบหลักไว้ให้
การจัดการเวลามันต้องน้อยแน่ๆ
ต้องเป็นอะไรที่จัดการยากมันน่าจะใช้เวลากับสิ่งนี้มากๆ
ถ้าจัดการเวลาไม่ดีพอไม่ได้เสิร์ฟก็ไม่มีความหมาย
และวัตถุดิบหลักนั้นก็คือ
Haley Konya, H group.